ปาฏิหาริย์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การแห้งลงของแม่น้ำ แต่อยู่ที่การแห้งไปของกิเลสในใจ เมื่อธรรมะปรากฏ ทุกสิ่งย่อมสงบ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่าธรรมะ PODCAST พื้นที่เล็กๆสำหรับเล่าเรื่องธรรมะ กฎแห่งกรรม และเรื่องลี้ลับในมุมมองใหม่ๆ เติมแต่งด้วยกลิ่นอาย การเล่าเรื่องให้สนุก เพลิดเพลิน ไม่เคร่งเครียด แต่ยังคงยึดหลักคำสอนดั้งเดิมเป็นแกนกลาง เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงที่พระบรมศาสดา พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เดินทางไปยังเมืองกาสี เพื่อโปรดประชาชน ผู้คนต่างมารอฟังธรรมด้วยความศรัทธา แต่เบื้องหน้ากลับมีอุปสรรคใหญ่ คือแม่น้ำสายกว้างที่เชี่ยวกราก น้ำไหลแรงจนแทบไม่มีใครกล้าข้าม แม้แต่ชาวบ้านที่คุ้นเคยกับการใช้เรือ ยังสั่นสะท้านเพราะสายน้ำในวันนั้น ไหลแรงผิดปกติ คลื่นสูงซัดกระทบฝั่ง ดังคำราม ราวกับจะไม่ให้ใครผ่านไปได้ พระภิกษุทั้งหลายเมื่อมาถึงฝั่งต่างก็หยุดยืน บางรูปก็แสดงความกังวล บางรูปมองหาทางอ้อม บางรูปแอบพึมพำถามตนเองว่า พวกเราจะข้ามไปได้อย่างไรหนอ เพราะอีกฝั่งคือเมืองที่มีผู้ศรัทธารอคอย พระธรรมกำลังจะถูกถ่ายทอด แต่เส้นทางกลับถูกขวางกั้น ด้วยสายน้ำอันน่ากลัวอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทอดพระเนตรเห็นความลังเลของหมู่สงฆ์ พระองค์ไม่ได้ตำหนิ แต่กลับตรัสด้วยสุรเสียงอันสงบว่า ภิกษุทั้งหลาย น้ำในแม่น้ำก็เปรียบเสมือนกิเลสตัณหา หากจิตของผู้ใดยังหวั่นไหว หลงมัวสั่นสะท้านดุจคลื่น ย่อมไม่อาจข้ามพ้นห้วงสังสาระได้ แต่หากผู้ใดมีศรัทธามั่น ย่อมพบฝั่งแห่งความสงบโดยไม่หวาดหวั่น คำตรัสนั้นเหมือนสายลมเย็นพัดซึมเข้าสู่ใจของเหล่าสาวก บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความกลัวค่อยๆเบาลง แต่กระนั้นแม่น้ำเบื้องหน้าก็ยังเชี่ยวกรากอยู่ดี ภิกษุจำนวนมากจึงยังไม่อาจก้าวต่อ พระศาสดาจึงก้าวลงไปยืนใกล้ขอบน้ำ พระพักตร์สงบ ดวงเนตรเปี่ยมเมตตา พระองค์ไม่ได้เปล่งมนต์ใด แต่เพียงทรงตั้งสติและเมตตาจิตอันบริสุทธิ์แผ่ไปทั่วสรรพสัตว์ ทั้งปลาน้อยใหญ่ ทั้งเทพยดาที่สถิตอยู่ในสายน้ำ และแม้กระทั่งพลังแห่งธรรมชาติอันเกรี้ยวกราด ทันใดนั้น สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น สายน้ำที่ไหลแรงกลับค่อยๆ สงบลง ราวกับคลื่นกำลังฟังพระคำ คลื่นที่เคยซัดแรงกลับราบเรียบ เผยให้เห็นพื้นดินใต้สายน้ำทีละน้อย จากนั้นน้ำก็ลดระดับลงเรื่อยๆ จนกระทั่งเกิดทางกว้างกลางแม่น้ำ ราวกับเป็นถนนธรรมชาติทอดตรงไปอีกฝั่ง ชาวบ้านที่ยืนมองเหตุการณ์อยู่ ต่างพากันตะลึง บางคนก้มกราบกับพื้นด้วยความเลื่อมใส บางคนถึงกับร่ำไห้ เพราะไม่เคยเห็นเหตุการณ์ใดเช่นนี้มาก่อน พระภิกษุทั้งหลายต่างก็ซาบซึ้งในพระบารมี ก้าวเดินตามพระพุทธองค์ลงไปในทางที่น้ำแหวกเป็นฝั่งให้เดิน ระหว่างที่ก้าวผ่านกลางแม่น้ำ พระภิกษุรูปหนึ่งถามด้วยความสงสัยว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น้ำที่ไหลแรงนัก เหตุใดจึงยอมสงบลงเพียงเพราะพระองค์ตั้งจิตเมตตา พระพุทธเจ้าจึงตรัสตอบด้วยสุรเสียงอันแผ่วเบาแต่ชัดเจนว่า เพราะธรรมะนั้นคือความจริงอันสูงสุด ธรรมะไม่ต่อสู้กับสิ่งใด แต่ธรรมะทำให้ทุกสิ่งกลับคืนสู่สมดุล เมื่อจิตของผู้ถือธรรมะมั่นคงแล้ว แม้สิ่งที่เกรี้ยวกราดก็ย่อมสงบได้ คำตรัสนี้ทำให้ภิกษุทั้งหลายเข้าใจลึกซึ้งว่า ปาฏิหาริย์ไม่ใช่เพื่อโอ้อวด แต่เป็นธรรมสอนใจ การที่แม่น้ำแห้งลงให้เดินได้ ก็เพื่อย้ำเตือนว่า ทุกอุปสรรคในชีวิต หากเรายึดมั่นในธรรม ก็ย่อมพ้นได้ เมื่อพระศาสดาพร้อมด้วยหมู่สงฆ์ข้ามมาถึงอีกฝั่ง ชาวบ้านจำนวนมากที่รอคอยอยู่ ต่างโห่ร้องด้วยความยินดี พากันนำดอกไม้ น้ำอบ และของถวายมาสักการะ พระพุทธองค์ไม่ได้ยินดีด้วยความฟุ้งซ่าน แต่ตรัสสอนว่า ภิกษุและชนทั้งหลาย อย่ามัวดีใจเพียงเพราะแม่น้ำแห้ง หากจิตยังเต็มไปด้วยความโลภ โกรธ หลง ก็ยังคงติดอยู่ในวังวนแห่งทุกข์ การข้ามแม่น้ำแท้จริง คือการข้ามพ้นกิเลสในใจตนต่างหาก บรรยากาศในวันนั้นเงียบสงัด ผู้คนฟังด้วยหัวใจเปิดกว้าง น้ำตาแห่งศรัทธาไหลริน บางคนสำนึกถึงบาปกรรมที่เคยทำ บางคนตั้งใจว่าจะหันกลับมาทำความดี หลายคนขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง พระศาสดาจึงประทับนั่ง ณ ริมฝั่ง สายลมอ่อนพัดผ่าน เสียงนกก้องกังวานดุจสรรเสริญ พระองค์ทรงแสดงธรรมเรื่องการข้ามพ้นกระแสตัณหา โดยเปรียบแม่น้ำเชี่ยวกรากกับกิเลส เปรียบการเดินบนทางน้ำแห้ง กับการเดินบนเส้นทางแห่งศีล สมาธิ ปัญญา และเปรียบฝั่งตรงข้ามกับพระนิพพาน ธรรมเทศนานั้นกินเวลาหลายชั่วยาม แต่ผู้ฟังกลับไม่รู้สึกเบื่อหน่าย เพราะทุกคำเต็มไปด้วยพลังแห่งความจริงที่สั่นสะเทือนจิตใจ ชาวเมืองนับพันต่างพากันตั้งมั่นถือศีล มีหลายร้อยคนบรรลุโสดาปัตติผลในวันนั้นเอง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องอัศจรรย์ ที่แม่น้ำอันเคยเชี่ยวกราก กลับสงบลงเพราะพลังแห่งพระเมตตา แต่สิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติ ก็คือหัวใจของมนุษย์ที่เคยร้อนรุ่มกลับสงบเย็นลงด้วยพระธรรมคำสอน
เมื่อพระศาสดาทรงโปรดชาวเมืองกาสีให้เข้าใจธรรมะในวันนั้นแล้ว ข่าวอัศจรรย์เรื่องแม่น้ำที่แห้งลงก็แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว บางคนเล่าต่อด้วยความศรัทธา บางคนกลับตั้งคำถามว่า นี่เป็นเพียงเรื่องเล่าขานหรือไม่ เพราะการทำให้แม่น้ำเชี่ยวกรากสงบลง จนสามารถเดินข้ามได้ ย่อมเป็นสิ่งที่เกินกว่าปุถุชนจะเข้าใจ ฝ่ายพราหมณ์บางกลุ่มที่ไม่พอใจพระพุทธเจ้า ยิ่งใช้เรื่องนี้มากล่าวหาว่าพระองค์อวดอิทธิฤทธิ์เพื่อหลอกลวงผู้คนให้ศรัทธา แต่พระศาสดามิได้ทรงถือโทษหรือแก้ต่าง เพราะพระองค์ทรงรู้แจ้งแล้วว่า ความจริงย่อมปรากฏแก่ผู้ที่มีใจเปิดกว้าง ส่วนผู้ที่เต็มไปด้วยอคติ แม้ปาฏิหาริย์จะอยู่เบื้องหน้าก็ยังปฏิเสธอยู่ดี หลังจากเหตุการณ์นั้น พระศาสดาและหมู่สงฆ์ยังคงเสด็จจาริกไปตามหมู่บ้านต่างๆ เพื่อโปรดสัตว์ ผู้คนที่เคยหวาดกลัวสายน้ำ บัดนี้กลับเลื่อมใสยิ่งนัก หลายคนหันมาถือศีลและเจริญภาวนา บางครอบครัวเลิกเบียดเบียนสัตว์ หันมาเลี้ยงชีพอย่างสุจริต เพราะคำสอนที่ว่า การข้ามพ้นแม่น้ำภายนอก ก็เปรียบดังการข้ามพ้นกิเลสภายใน ได้อย่างรากลึกในใจพวกเขา พระภิกษุสงฆ์เองก็ได้รับบทเรียนสำคัญเช่นกัน เดิมทีหลายรูปยังติดอยู่ในความคิดว่า การข้ามฝั่งต้องอาศัยกำลังหรือทักษะ แต่พระศาสดาสอนให้เห็นว่า การข้ามฝั่งแท้จริง ไม่ใช่ด้วยกำลังแขนหรือความสามารถภายนอก หากแต่ด้วยกำลังแห่งศรัทธาและธรรมะที่มั่นคง คำสอนนี้ทำให้พระภิกษุทั้งหลายเข้าใจลึกซึ้งว่า ปาฏิหาริย์ที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การทำให้สิ่งภายนอกเปลี่ยนแปลง แต่อยู่ที่การทำให้ใจคนเปลี่ยนไปจากความหวาดกลัว เป็นความสงบเย็น และจากความสงบเย็นนั่นเองกำลังใจที่จะทำความดีก็เกิดขึ้น ชาวเมืองจำนวนมากเมื่อได้เห็นและได้ฟังเรื่องราวนี้ ต่างหันมาพิจารณาชีวิตตนเอง หลายคนเคยยึดติดว่าความมั่นคงอยู่ที่ทรัพย์สินเงินทอง แต่เมื่อเห็นแม่น้ำเชี่ยวกราดสงบลง เพราะพลังแห่งธรรม ก็รู้ว่าความมั่นคงที่แท้จริงอยู่ที่จิตใจ หลายคนหลงใหลอำนาจและชื่อเสียง แต่เมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนา ก็เข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง บางคนถึงกับสละบ้านเรือนออกบวชเป็นพระภิกษุ เพราะต้องการเรียนรู้หนทางแห่งการข้ามพ้นกิเลสด้วยตนเอง เรื่องนี้ทำให้พระพุทธศาสนาแพร่ขยายกว้างขวางยิ่งขึ้น และทุกคนต่างเห็นพ้องว่า พระธรรมไม่ใช่เพียงคำสอน แต่คือพลังที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริง เมื่อเวลาผ่านไป เหตุการณ์น้ำในแม่น้ำแห้งลง เพื่อให้พระพุทธองค์ข้ามฝั่ง ถูกเล่าต่อกันรุ่นแล้วรุ่นเล่า จนกลายเป็นอุทาหรณ์สอนใจชาวพุทธว่า 1. แม่น้ำเชี่ยวเปรียบดั่งอุปสรรคในชีวิตที่ดูยากจะข้ามพ้น 2. การแห้งลงของน้ำเปรียบดั่งการสงบของกิเลส เมื่อเรามีสติและปัญญา 3. การข้ามไปอีกฝั่ง เปรียบดั่งการก้าวสู่ความพ้นทุกข์และนิพพาน ดังนั้น ปาฏิหาริย์นี้ไม่ได้สอนให้เราหวังอิทธิฤทธิ์แต่สอนให้เราเชื่อมั่นว่า หากใจเราตั้งอยู่ในศรัทธา ศีล สมาธิ และปัญญาแล้ว อุปสรรคใด ๆ ก็จะคลายตัวลง เช่นเดียวกับแม่น้ำที่สงบ เสียงเล่าขานยังคงก้องก้องในประวัติศาสตร์พุทธกาลว่า วันหนึ่งแม่น้ำเคยแห้งลงให้พระพุทธองค์และหมู่สงฆ์ก้าวข้าม แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ หัวใจของผู้คนที่เคยสั่นสะท้านกลับสงบลงด้วยพระธรรม นี่แหละคือการข้ามฝั่งอย่างแท้จริง ข้ามจากความกลัวไปสู่ความศรัทธา จากความวุ่นวายไปสู่ความสงบ และจากวัฏฏะแห่งทุกข์ ไปสู่หนทางแห่งการหลุดพ้น ขอบคุณที่อยู่กับเรื่องเล่าธรรมะ PODCAST ขอให้ธรรมะที่ได้รับในวันนี้ พาใจของทุกท่านให้สงบ อบอุ่น และเติมพลังให้ก้าวต่อไปอย่างมั่นคงในทุกๆวัน หากท่านชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ